อื้อหือ ดกมากมาย ดกมากมายเบิ่งดู อือหือ เอานี่เด้พี่น้อง ที่ว่ามันทันได้ออกจ้ะ ออกแล้ว ก็มีรอยคนกินอยู่ รอยคนกินอยู่รอยสัตว์กินอยู่จ้ะ อืม เดี๋ยวล้างหาใหม่ มึงด้วยนี่ก็มีบอน พอดีละจะได้ออเดอร์เพิ่นจ้ะ เมื่อกี้เอาเห็ดไปขายใช่ไหมเอาเอาเอาอันบลูเบอร์รี่ไปขายให้ เจ้าของฟาร์มเพิ่นจ้ะ เพิ่นให้ เพิ่นให้มาสามร้อยแต่ว่าตีขายให้เพิ่น ถุงเกือบ เกือบสองโลเลยค่ะถุงนั้นเนาะ เพิ่นว่าซุมเจ้าขายถูกแท้เพิ่นว่า ตีว่าตีใส่พอแล้วเดี๋ยวตีใส่อีกจะมาให้ใหม่เพิ่นว่าพอแล้วพอแล้วเพิ่นว่า เอาซ้ำนี่ละ พี่พี่น้องพี่พี่พี่ โอ้ยอีหยังเหยียบเพิ่นนี่จ้ะ โอ้ยเละจ้ะตรงนี้เละ เละตุ้มเป๊ะเละตุ้มเป๊ะ อ้าพี่น้อง คือดอกคักแท้จ้าเนาะบอกง่ายนึง เดี๋ยวไปเอาจิตมาตักก่อนเด้อจ้ะที่นี่คุณนะ เต็มเลย
ไม่ออก
นี่จ้าของเราของตีเดนากโม <laughs> กระถางเล็กกว่าเพื่อน เสร็จก็
เข้ากันกับพี่แล้ว
เอาห้ากิโลกระถางนี้เนาะพี่หวาน ห้ากิโล
ห้ากิโลอย่างเงี้ยเจ็ดเนี่ย
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยเจ็ดกิโล
อันนี้เจ็ดกิโล อันนี้ห้ากิโลกับหกกิโล
เดี๋ยวนะ
<laughs> มีน้อยด้วย
เดี๋ยวเพิ่งนะขอถ่ายด้วย
จ้ะ นี่จ้ะ สวัสดีค่ะสวัสดีนอนจ้ะตอนนี้กะมาตักบลูเบอรี่ขึ้นเก้าจ้ะ ตักไปแล้วล่ะค่ะน้อยนึงจะไปปลาเกานะคะเนาะไปบนน้ำกันจ้าตอนนี้พักกินข้าวก่อนค่ะนี่อาหารปลานะคะ
เอามาเหรือเสื้อ นั่งมาเลย นี่ค่ะคนพิโลกทั้งนั้นเลยค่ะ
อาหารปลา พริกอันนี้คืออย่างนี้ปลากระปุง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนนะคะ
มือไม่ว่าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ข้างบนนี่ก็ได้อีก
จ้าเดี๋ยวมีคนไปตรงนั้นนะคะ
เอาไปเอาข้างบนก่อนเลย
จ้าเก็บราสเบอร์รี่กันค่ะโลละเจ็ดสิบได้ค่ะพี่น้อง อีกเจ้าหนึ่งเพิ่นให้ห้าสิบกว่าอีกเจ้าหนึ่งเพิ่นให้เจ็ดสิบ ก็เลยมาเก็บเพราะมันบ่ต้องไปเสียเวลาใส่อีกรอบหนึ่งนะ แล้วมันลูกใหญ่ด้วยจ้ะ พี่เป็นกระตักบลูเบอร์รี่อยู่พูนอยู่บนเขาเพิ่นจ้ะแต่ว่าส้มตีกับตีกับพี่พรขอมาเก็บ ราสเบอร์รี่ดีกว่าโอ้ยร่วง มันอันนี้แห้งจ้ะ เมื่อคืนคุยกับ อีกเจ้าหนึ่งซื้อผลไม้อีกแล้วหนึ่ง เพิ่นบอกว่า อยากลองเพิ่นบ่เคยเพิ่นบ่เคยเอาไปขายนะ เพิ่นบอกอยากลองซื้อเบิ่งคือกันเพิ่นว่า เลยพากันมาเก็บ ถ้าเป็นขายได้ปีหน้าส้มตีกะ เนี่ยค่ะ เงินทองทั้งนั้น ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะถ้าเกิดว่าบ่ทันได้เฮ็ดคลิปเห็ดนะเพราะว่าออเดอร์เห็ดตีบ่ทันได้มาจ้ะก็เลย อันเลยไปเก็บอยู่จ้ะ เห็ดก็ได้แต่ว่ารออีกหน่อยจ้ะ จะได้มันนะ ลงยังไงจ้ะพี่น้อง ตี เก็บกัน เพราะอันนี้มันจบเลยค่ะใน ขั้นตอนเดียวเนาะ ตีเลือกไปนำจ้ะเก็บไปนำเลือกไปนำ เสียงใครพูดอะไร อีกเจ้าหนึ่งเหลืออยู่สามกิโลตีก็ได้ครบสิบนะคะ ก็เป็น ห้าร้อยละ ตักเอาไปใส่มันได้ครบสิบกิโล ไคอยู่นะคะปีนี้มัน ได้หาแบบอันนั้นอันนี้นะคะขายได้เรื่อยๆเนาะ บ่แม่นแต่แบบ เห็ดอย่างเดียวนะคะ จะขายบลูเบอร์รี่ของตีก็ได้ โอ้ ประมาณ สามพันแล้ว ขาย private นำจ้ะ โอ้หนูลืมลืมบอกพี่เขาเอา มดเตมาให้เจ้าของฟาร์มตรงนี้จ้ะ ช่วงนี้ก็เบิ่งคลิปเก็บผลไม้ไปก่อนจ้ะกับบรรยากาศบนเขาเนาะสาวไทยในต่างแดนหาอยู่หากินค่ะ นะคะก็ ม่วนกุ๊บจ้ะกินข้าวปลาไปนำพี่เพิ่นว่าไอ้ตัวเล็กทำไมกินข้าวเยอะจังเลย เพิ่นก็ใส่พลังงานเนาะจ้ะเนาะก็ ก็กินหลายแหน่ แล้วอีกบ่กี่ อีกวันจันทร์ตีบ่ได้มาเก็บนำเพิ่นล่ะค่ะอาจจะเก็บอยู่แถวบ้านนะคะอาจจะไปเบิ่งเห็ดอยู่หลังบ้านเนาะเห็ดดินนะคะเพราะว่า เอ่อ ตีไปเฮ็ดงานค่ะเฮ็ดงานโรงเรียนเฮ็ดงานอนุบาลโรงเรียนอนุบาลจ้ะ ก็ ไปเก็บแถวๆหน้าบ้านบ้างแถวอันนี้บ้าง เลิกงานมาจ้ะ เพราะเราขึ้นถ้าเกิดว่า ไปเขาสูงๆนะคะมันลงบ่ทันเนาะ ปกติเข้างานสองกะจ้ะกะเช้ากับกะ แลงเนาะ ก็เลย เอาความสะดวกเจ้าของค่ะ เออเดี๋ยวไปเก็บ ออกก่อน ลูกใสๆดี ลูกใสแล้วมันสวย หืม จ้ะ ขายอย่างเดียว <laughs> ไม่ได้เอามีดติดรถไว้เนาะ เพื่อ ผู้ใดมา บนใส่ ไปใส่ เออ <laughs> เออแม่มันอยู่นี่ <laughs> แม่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 นั่นแหละ อืม นี่จ้ะ ตัวนี้ดกลูกใหญ่ด้วย อุ้ยร่วงซ้ำ อืม แจ่มเลยเนี่ย <laughs> สีแดงสีดำมีหมดในทั้งนี้ เก็บจ้ะ มีอีกไหมแต่ว่าปลาอาจจะไม่ทั้งปลาละมั้งจ้ะคิดว่าเนาะทั้งสีแดงทั้งสี สีเหลือง อืม ไม่ฝอด้วยจ้ะ ไม่ฝอ แต่ก็จะเก็บยากเก็บมือเดียว จริงมันต้องสองมือ คนมือหนึ่งจับมือหนึ่งหลูดจ้ะ ขอเตขอโตเก็บกันจ้ะพี่น้อง นี่จ้า ตักบลูเบอรี่กันเหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิมทุกวันค่ะ
ทุกวัน จนกว่าจะไม่ได้ทำงานเออจนกว่าได้ทำงานนั่นแหละ น้ำยางอยู่จ้ะ อันนี้เราเก็บแบบไม่ต้องเลือก ไม่ต้องคัดใจ ตักตักตักเท่าไหร่ก็ตักไปเลย สิบโลก็สามร้อยสี่สิบ สามสิบโลก็โอ้ สามร้อยโลก็เป็นหมื่นจ้า
อย่างนี้เราก็เรียกว่าดกแล้วนะตีเนาะ
ดกอยู่
เราเคยเก็บทีละลูกละลูกก็มี
ใช่ มาแล้ว จ้ะ ตักขึ้นมาพี่พร ตักขึ้นมาโลด
ขึ้นไหนขึ้นโน่นแล้วลงล่าง
ขึ้นไปนู่นเราจะได้ไปหา ตักเลย จะได้อ้อมไปลงข้างล่าง นี่จ้ะตีผ้าพี่มันมาปลานี่เนาะมึงดู ดำๆเนี่ยค่ะแม่นหมดเลย ตักจ้ะ แต่มันตักยากเพราะว่ามันต้นมันสูง ต้องสองมือประคองเนาะ อุ้ย อืมถ้าตีขอตักก่อนจ้ะมันตักยาก
มาถึงแล้ว
โอ้ย
ได้อีกสิบบาทได้ยี่สิบ